สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ไหมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม นะคะ ที่มีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ มาทับที่ลัคนาของท่านนั้นนะคะ ส่งผลยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ท่านสูญเสียอะไรไปมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ แต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หลังจากที่ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ โคจรออกจาก ทับลัคนาของท่านไปอยู่ในเรือนวินาศในวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ค่ะ ก็จะส่งผลดีให้ท่านในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ไม่มี ความมืดมนใดๆมาทับที่ลัคนาของท่านแล้วค่ะ และสิ่งที่น่าจะยินดีมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ซึ่งหมายถึงภพโชคลาภของท่านนะคะ โคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีในภพโชคลาภเลยนะคะ อาจจะได้ลาภสัตว์สองเท้า อาจจะได้ลาภสิ่งของ อาจจะได้ลาภของที่มีตำหนิก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในภพโชคลาภนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงนะคะ โชคลาภสิ่งของอย่างเดียวนะคะ หมายถึงนะคะ เพื่อนถูกใจ คนที่รู้ใจด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ ดังนั้นค่ะ เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรไปเป็นเกษตราธิบดีนะคะ สิบสอง ปีเข้าถึงมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปอยู่ในภพโชคลาภ ดังนั้นนะคะ โชคลาภเนืองนองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความ เชื่อถือในความสามารถของท่าน รวมไปถึงนะคะ คนถูกใจท่านก็จะมีเสน่ห์นะคะ ต่อทุกๆคนนะคะ ที่อยู่แวดล้อมของท่านนะคะ และเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะมาอยู่ตรงภพโชคลาภเช่นนี้นะคะ และอีกเรือนหนึ่งเข้ามาจากเรือนมรณะ ดังนั้นนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจจะเป็นพ่อม่ายพ่อร้างพ่อติดหรือคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้วทั้งนั้นนะคะ และดาวดวงนี้นะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ เขาจะออกจากตรงจุดนี้ก็คือ วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หกหก ค่ะ ภายในหนึ่งปีนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ อย่าลืมนะคะ มองซ้ายแลขวาอย่ามัวแต่ทำงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงกอบโกยของท่านค่ะ ไม่ว่าจะลาภสิ่งของ ลาภสัตว์สองเท้าเข้ามาแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดวงชะตาของท่าน ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกทุกท่านจะมีดวงชะตาที่ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านว่ามีเกณฑ์จะมีคู่ไหมนะคะ ถ้ามีเกณฑ์จะมีคู่แน่นอนเลยนะคะ ภายในหนึ่งปีนี้ค่ะ ท่านจะเจอคนถูกใจนะคะ และคนที่เข้ามาแน่นอนเลยนะคะ ก็ต้องนำโชคนำลาภมาให้ท่านด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้มีสติให้มีวิจารณญาณในการที่จะเลือกคบคนด้วยนะคะ เพราะอะไรทราบไหมคะ ก็เพราะว่าความรักระหว่างหญิงชายนะคะ เป็นความรักที่มีอานุภาพมากๆนะคะ เมื่อเราเจอรักที่ดี เจอคนที่ดี เจอคนที่ช่วยเราทำมาหากิน และประหยัดอบออม เราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขครอบครัวก็จะอบอุ่นค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราได้คนที่ ไม่ดีไม่น่ารักนะคะ การงานก็ไม่เอา งานหนักก็ไม่เอา งานเบาก็ไม่สู้ แถมยังฟุ่มเฟือยในเรื่องของการเงิน นั่นแหละค่ะ ชีวิตเราตกนรกทั้งเป็นเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โชคดีมีชัยนะคะ เจอคนที่ถูกใจและเป็นคนที่น่ารักสำหรับท่านนะคะ ชีวิตของท่านก็จะได้มีความสุขค่ะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีพฤษภค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ